เพราะว่าเขามีตุ๊กตามาใหม่ อย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะ <laughs> ซื้ออยู่แล้วซื้อพี่ก้าอยู่แล้วจ้า น่ารักไม่ไหว น่ารักแบบปลูก น่ารักสุด
อีกตัวไปไหนวะ
ป้าน้ำ <laughs> ก็คือคลิปที่ลงไม่ค่อยถ่าย ไปถ่ายแต่นี้ เป็นตัวแทนหมู่บ้านพาทุกคนมาดู เกลียดความแต่งตัว ชอบการแต่งตัวป๋านัมมาก แพ็กเกจจิ้งก็คือดีอ่ะ ไม่มีคำใดจะพูดนอกจากไม่มีเงิน
เอียงข้างเงี้ย เอ้ามาเอียงข้างเงี้ย
วิดีโอ
กดแล้ว
คอลเลคชันใหม่ ลงเมื่อวานซื้อวันนี้ ปังมาก เกลียด
อืม
มาอุ้ย ทำไมสีชมพูแบบนี้พริ้งแบบนี้ วันนี้ฉันซื้อน้ำแร่มานะจ๊ะ สกัดจากคุณท่านบีฮิตเอนเตอร์เทนเมนต์จ้ะ
เอาปิด
พวงแดงก็มี ถึงเวลาที่เราจะรีวิวของที่หญิงไปซื้อมาในวันนี้นะคะทุกคน แน่นอนคืองาน POPUP ค่ะ ซึ่งงาน POPUP นะคะ เมื่อวานนี้งาน POPUP ได้เอาตุ๊กตาบังทันมาลงขายเพิ่ม ซึ่งแน่นอนค่ะ วันนี้หญิงก็ไปมา นี่ ก็คืออลังตั้งแต่ถุงแล้วจ้ะ ล่าสุด ปังเด้อ ปังเด้อจ้า เอาเป็นว่าหญิงซื้อมานะคะ อันนี้ของหญิงเองนะคะ นี่พี่ก้าจ้าทุกคน โอ้ my god สุดติ่งกระดิ่งแมว แกะให้ทุกคนดูเลยดีกว่า แกะยังไงไม่ให้กล่องขาดแค่นั้น อ่ะ ล่าสุดไม่กล้าแกะ แกะไงวะ
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just
เดี๋ยวเขาแบบ
you know, ain't never let you go. You're mine for sure. Just so you know,
กลัวน้องพังมาก เอาออกก่อน เอาออกไงก่อนอ๋อ นี่ทุกคน น่ารักไม่ไหว ถามว่าทำไมซื้อที่คาดผมมา จากสื่อ ก็ไม่มีใครถามมึงหรอกจริงๆแล้ว น่ารักมาก น้องกวางน้อยของแม่ <laughs> กวางน้อยของแม่ กวางน้อยต้องมาจ้ะณนาทีนี้ อุ๊ย ดูหางน้อง น่ารักน่ารัก เสียงดังไปปะ ฉันหวีดจนเสียงดัง นี่คือป้ายนะจ๊ะ ก็คือมีเท่านี้แหละทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะจ๊ะ นางเก็บทุกอย่างดีเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นแบบลายๆเนาะ ก็คือมันเป็นแบบอันที่ล็อกอะล็อกไม่ให้มันเคลื่อนอะเข้าใจปะ และอีกอย่างหนึ่งคือน้ำแร่ธรรมชาติ จาก คุณบิ๊กฮิตนะคะ ขวดละ 1,200 มาลองชิมกัน ชิมน้ำเปล่าแล้วล่าสุด แป๊บนึงนะ น้ำเปล่ากูก็หมด ก็คือวันนี้ลองมาซื้อแค่2อย่างนะคะ ที่เป็นของเรานะคะ ซื้อ2อย่างเท่านั้นเองนะคะทุกคน แต่ เราก็ไปหิ้วให้เพื่อนมานะคะ แล้วก็เพื่อนอยากได้เนาะ แล้วก็ เป็นเพื่อนที่ดีไปเอาให้นะคะ ก็คือ วีนะคะ แล้วก็ จองกุกค่ะ ให้เพื่อนเรานะคะทุกคน ก็จะไม่แกะนะคะของเพื่อน เพราะว่า ไม่อยากให้ของของนางได้พัง ด้วยมือของเรานะคะ ขนาดของตัวเองพยายามที่จะทำไม่ให้พังมันก็เกือบพังไปแล้วนะคะทุกท่าน นี่นะคะ ทั้งหมดวันนี้ค่าเสียหายอยู่ที่ 88,300 บาทนะคะ เอ้ย300 วอน ใดๆก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะสำหรับคลิปของหญิงแล้วก็ ครั้งต่อไปเราจะพาไปที่ไหนก็ รอดูนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพราะว่า นี่ก็ว่างนี่ก็เลยทำคลิปเล่นๆ ให้ทุกคนดูเล่นๆโอเคค่ะรักนะคะ บ๊ายบายค่ะ